สวัสดีครับวันนี้ครับผมจะพามาตัดข้าวเองนะครับ ตัดข้าวโดยไม่ให้ยายตัดให้ครับทุกคนเพราะว่าเพื่อนๆต้องฝึกกันนะครับ เพราะว่าป สามแล้วครับ เวลาครูให้ไปตัดข้าวที่ไหนครับ ต้องตัดแน่นอน ครับแล้วก็ครับเราต้องตัดข้าวครับอันละสามคำนะครับทุกคนเอ้ยเอ้ยร้อน
ตักกับตัก
อ๋อโอเคตัดความร้อนใช่ไหม
เออ เออนั่นแหละ
ตัดแค่นิดเดียว
แล้วอีก
คนละคนนะ โอเค
โอเคโอเค
แค่นี้เหรอ
เอาอีกเอาอีกอีก
อีกกี่คำเดียว
อีกอีกอีกคำนี้ เอา
โอเค พอเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเอานะครับช้อนนะครับ แล้วก็นะครับจะเอาช้อนนะครับเนี่ยครับ
ช้อนช้อนไม่ใช่ช้อน
ช้อน
อืม
แล้วก็เอาแล้วก็เอาช้อนนะครับ หรือส้อมอะไรก็ได้ครับ ไปเอามาทำนะครับ
แล้วก็ใส่ใส่ซีอิ๊วขาว
แล้วก็ใส่คิ้วคิ้วขาว
ซีอิ๊วซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาวครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังทำไม่เป็นหรืออยากทำเองนะครับ มาดูคลิปมาดูคลิปเราก็ได้ครับ
แล้วก็ไข่เจียว
แล้วก็ไข่เจียวเติมด้วยไข่เจียว นะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว นะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆยังทำไม่เจอก็พามาดูที่ช่องเราครับ ถ้าใครชอบกินหมูหยองไข่เจียวแล้วก็ข้าวครับแบบนี้ครับ กดติดตามครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้ดูนะครับที่ฉันจะลง YouTube นะครับทุกคน ครับที่
แล้วแล้วก็ชิมอร่อยหรือยังแล้วก็ชิม
แล้วก็นะครับเราแล้วก็เรา
ชิมชิมดูชิมดู
แล้วก็เรามาชิมดูนะครับดูซิว่ามันจะ
อร่อย
อร่อยแค่ไหนครับเราใส่เขาซีอิ๊วซีอิ๊วขาวครับเยอะหรือเปล่า อร่อยไหม เราใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ครับพอออกมาก็ได้ได้แบบนี้เลย แล้วก็ครับไปใส่หมูหยองนะครับทุกคนแล้วก็ใส่ไข่เจียวอีกนิดแล้วก็คนไข่เจียวครับไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียว
จุ่ม
นี่นะครับ
เติมนิดนึงเดี๋ยวแม่เติมอีกนิดนึง
แล้วก็เอาไข่เจียว
ซ่อมค่ะซ่อม
เดี๋ยวครับ
ซ่อมค่ะ ซ่อม ซ่อมค่ะ
แล้วก็เอาส้อม เอาซอสกับซอสครับต่อไปแล้วก็ไปเติม YouTube แล้วก็ไปเติมหมูยอกันเลยใครชอบกินหมูยอไข่เจียวกับข้าวคอมเมนต์มาครับทุกคนผมต้นมาดูคลิปนี้ทำเป็นแน่นอนถ้าเราทำเอง ครับแล้วก็เอาแล้วก็เอาไปไว้ที่ห้องกินข้าวครับเอาไปไว้ห้องที่ห้องกินข้าวห้องกินข้าวครับทุกคน แล้วก็ แล้ว แล้วก็เอาหมูยอจากในนี้ครับ เข้าใส่นะครับ เข้าไปในอ่าในข้าวครับ พอเสร็จแล้วก็จะอร่อยขึ้นมาเลย